สวัสดีจ้าแม่แม่มื้อนี้สาวบึงกาฬเอาคลิป เด็กๆโตเกียวมิวสิคมื้อคืนนี้แสดงอยู่นครปฐมเนาะจ้ะอยู่นครปฐมเสร็จงานแล้วมื้อนี้เด็กๆโตเกียวมิวสิคบ่มีงาน แต่ว่าลูกๆนั่นกำลังพากัน ส่วนหนึ่งน่ะพากันเดินทางไปพักอยู่รังสิตบ้านอันที่บอสบิ๊กเพิ่นนั่นเช่าไว้เนาะจ้ะแล้วมีน้องยูริคนเดียวที่เพิ่นจะได้เดินทางกลับขอนแก่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิได้ไปสอบเนาะมื้ออื่นเพิ่นจะได้ไปสอบ แล้วมื้ออื่นลูกๆโตเกียวมิวสิคมีงานอยู่สระบุรีเด้อจ้าแม่ๆอย่าลืมไปให้กำลังอกกำลังใจกัน ไปเบิ่งคลิปเล็กๆน้อยๆจ้าสาวบึงกาฬเอาคลิปเล็กๆน้อยๆที่ลูกๆกำลังพากันมาต่าวมาตุ้มกันอยู่เทิงรถกำลังสิเดินทางไปเนาะจ้าไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกค
ว้ายสวัสดีตอนเช้าค่ะ
นสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนประมาณจะเที่ยงแล้วนะคะแม่เช้าจ้า
อ่า เสาอยู่คุณพี่
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะไป พักผ่อนอยู่กรุงเทพอีกหนึ่งวันก่อนที่เราจะไปงานพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็รถตู้อีกคันหนึ่งก็จะเดินทาง อ่า ไปขอนแก่นไปรับ
ตีรถกลับไปขอนแก่นไปรับที่เหลือนะฮะ
แอนค่ะ น้องๆที่เหลือมามางานมืออื่นนะคะ ก็อย่าลืมทานข้าวด้วยนะจ๊ะวันนี้ฟรีสไตล์ค่ะนะคะ
โอ้ชอบจริง
ถ้าตัดพี่ก่อน
สวัสดีครับทุกคน
อืมบูบาว
พี่หนึ่งส่วนพี่ว่าเจนี่ไม่ไปด้วยเหรอวะสัน
เราก็จะออกเดินทางไปที่พักอีกที่หนึ่งแล้วนะฮะ
เราเกี่ยวเห็ดไปแล้วพี่ว่าพี่หนึ่ง แล้วว่าน้องบ่ได้ส่วนแต่แรกแล้วว่าอยู่สภาพใจซื้อมันว่ามันแล้วจ้ะ
ทุกคน ตอนนี้เด็กๆก็น้องๆก็กำลังลงมาเรื่อยๆทยอยลงมานะฮะ เราก็จะพาไปเบิ่งศิลปินเกินพี่น้องแต่เสือมาประธานอีกครบแต่ไปเบิ่งเขาเสร็จว้ายพี่ปูคุณมอเองนะคะ คนหล่อแฟนน้องอามเองนะคะเอามาเบิ่งศิลปินก็มาครบไปเนี่ยเอา
มอเตอร์
ผู้ใดอีกนี่แบบ
ถามหาของอยู่วัด
วันนี้เราจะไปไปไหนนี่ ไปไหนเมื่อนี้เขาสิไปใส่ก็ว่า
วันนี้เราจะไปรังสิต
อ่าเขาสิเขาจะไปพักที่รังสิตเด
ไปพักที่รังสิตก่อน นะครับ ผมแล้วก็สิไปงานต่อสระบุรีมื้ออื่นครับผมแล้วสิมีส่วนหนึ่งได้กลับบ้านก็คือน้องยุรีนะครับ ผมกลับไปสอบครับ
อืม อืมน้องก็สิได้นั่งรถเมื่อยแท้
นั่งกลับไปแล้วก็ไปต่อไปบ้านไปสอบอีกนะครับผม
อ่า คันนี้ก็จะมีแค่น้องยูรีคนเดียวนะฮะ ที่กลับ
จะว่ากลับติ
ก็เลยรถเป็นอ่างว่างเลย
จะว่ากลับติ
บอกกลับแล้ว
จะคือได้บอกสีดาหน่วยใหญ่กินเถอะ
อันดี
บอกกับเพิ่นตอน
อืมแต่สมาครบเบิดแล้วเบิดน้องไอ้นี่กันบอสเดียวนอนอย่างเดียว เราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะฮะ คืนนี้ก็ฟรีสไตล์นะฮะ ไม่มีงานนะฮะ คืนนี้แมนบอ
แม่นบ่มีงานมื้อมื้อนี้มื้อนี้พักผ่อนครับ
ก็เลยนอนพักผ่อนที่กรุงเทพมื้ออื่นกับงานที่สระบุรี ก็จะไปกลับมันกะเด็กน้อยก็สิเมื่อยนะพี่น้องนะ ก็เลยแบบว่า ต้องได้นอนพักอยู่นี่เนาะคุณกองเนาะ
อะไรอ่ะคือไว้เนี่ย
ถือไปได้มันมีมือ มือแรงหาม
เพิ่มซื้อไว้เนี่ย
มือแรงหามไปไซเดอร์เข้าใจบอให้นอนอยู่ห้องเด้อ
วันหยุดแล้วเนาะสิบ่ไปให้ไปใส่ยังไง
ก็ให้นอนพักผ่อนแหม
เอาสิไปออกกำลังกายแหมวันหยุด
ออกกำลังกายหยัง
ก็ฟิตเนสแล้วเนาะ
อื
พวกนี้มัน
ม
สิพุ่งออกแล้วนี่
แม่นอยู่ติพี่น้อง
อีดี
ฟิตเนสกดหนึ่งไหมฟิตเนสกดสอง
ที่สิว่าจังงั้น
อ่ะ ก็จะออกเดินทางแล้วนะจ๊ะคันนี้ก็จะเดินทางกลับขอนแก่นไปรับเด็กๆ พรุ่งนี้เช้าเด็กๆก็จะออกมานะคะ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบายนะ.